สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวเที่ยงบัดนี้ กินข้าวเที่ยงกับอีหยัง กินข้าวเที่ยงกับ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราแต่มื้อเช้านี้ให้หลาน น้ำพริกกะปิ ของขาดไม่ได้คือผักดอง มื้อนี้บ่กินหลายผัก ขี้คร้านยำช่วงนี้ มื้อนี้ มันเป็นช่วงนี้ดอก มื้อนี้ล่ะ คันว่าบ่มียำก็มีหลงเหลืออยู่ บักถั่วพู มะถั่วพลู หมดแล้ว มื้อนี้สิได้ไปหาซื้อมาแล้วผัก แผ่น มื้อนี้เพิ่นเป็นอากาศจั่งใดดอก เป็นร้อนๆ เป็นหนาวๆ บาดนี้เพิ่นร้อนแล้วบาดนี้ โอ้ยเนาะ ห่ามันนี่ มา มากินข้าวนำกันพี่น้อง ผักก็มีอยู่ท่อนี่ล่ะ เครื่องเคียง ไปหาจานมาแล้ว ไปซอกเอามาอยู่หน้าบ้าน แต่สมัยมาล้างขายของพุ้น เบิ่งซิมน้ำพริกกะปิก่อน โอ้ย ตาก็ได้ นายนำเด้ แว่นตาเนี่ย เอามา มา เห็นบ่เห็นก็กินนำกันนี่ล่ะเฮา ขี้คร้านไปทอดไข่ทอดเขือ แซ่บ เมื่อคืนนี่เป็นไข้ กินยาแก้ไอเด็กน้อยเลยของหลาน ตั้งไว้ก่อน เบิ่งซ้ำนี่ยังบ่เห็นหุงอยู่ สบายหลาย ถ้าเปิดช่องมานี่ผัวบ่มากวน สองมื้อแล้วเปิดให้มาเนี่ย บ่ทันได้ถ่ายอิหยังอยู่พะนะ ไปส่งหลานไปเรียนพิเศษ เงียบเงียบบางหัน หนาว หนาวแล้วก็มาฮ้อน ซื้อมาโดนหลาย สีบ่งามแล้ว โอ้ย กินน้ำพริกกะปิมันเป็นจั่งใดดอกเจ้าเนี่ย คือว่ากูเทื่อก็คือแซ่บอยู่ บาดนี้เพิ่นเป็นส้มหลายจนเข็ดแข้ว มันกินส้มผักบ่ แม่นแม่น เฮ็ดแขวยำส้มผัก ส้มหลาย มื้อนี้กินข้าวบ่มีหยังเว้ากับพี่น้องนะ เว้าหลายเนาะ หลายมื้อมาก็เมื่อย จักสิหาคำเว้าหยังมาเว้ากับพี่น้อง เว้าพื้นผัดกะเพรา ใส่บักเขือ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง บักเขือขาว แซ่บอยู่ ก็สิเป็นไข้ เผ็ดไหมพี่น้อง มื้อนี้แม่กินข้าวบ่แซ่บ สงสัยสิจ่อย ก็อยากหัวบ่ คือสิจ่อยอยู่ดอก เบิ่งหุ่นเนาะ กินบ่แซ่บมื้อนี้ ที่แรกก็คือเบิ่งว่าสิแซ่บอยู่ บัดกินไปกินมาแล้วบัดนี้มันส้มปิดลิดจั่งใดก็บ่ฮู้นะ ส้มผักได้ไหม เขาใส่บักน้ำส้มบ่วะ สองมื้อแรกน่ะแซ่บอยู่ ว่ามันส้มคือว่าแหละเนาะ คันนำหน้าไปหมดน่ะ เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อหน้าค่อยคุยกันใหม่เนาะ มื้อนี้ทรงสิเป็นบ่มีแฮงได้ไหมจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยหน่อยนะจ้าเด้อ จั่งใดก็ได้ให้กำลังใจกัน เข้ามาแล้วก็ให้มีความสุขทุกผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เงินทองอย่าขาดมือ